สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับรายการ
หวยซองเขียนมือค่ะ
ใช่แล้วจ้าเช่นเคยอยู่กับอาจารย์เงกแล้วก็อาจารย์งอนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ หวยซองเขียนมือของเรานะคะ ก็คือรายการที่จะมาวิเคราะห์เลขเด็ดจากหวยซองทั้งหมด เก้า ซองที่เราคัดมาแบบเน้นๆส่งตรงจากสนามบินน้ำนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วสำหรับงวดนี้นะจ๊ะเป็นงวดตรงกับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์งอสำหรับงวดที่ผ่านมางวดที่แล้ว
ก็ต้องบอกว่ามีแฟนๆรายการของเรานะคะ ได้รับทรัพย์รับโชคกันไปบ้างแหละค่ะ เพราะว่ามีหลายซองนะคะ อาจารย์เง็กที่เข้ามาในงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์เง็กรายงานผลหน่อยว่างวดที่แล้วผลออกอะไรบ้างจ้า
อ่าสำหรับรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วเนาะประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะจ๊ะเลขที่ออกก็คือศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ดนะจ๊ะส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยออกเป็นห้าเจ็ดนั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็ขอปรบมือนะคะ แสดงความยินดีกับแฟนๆของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็มีเข้าเหมือนกันนะคะ อาจารย์เง็กที่เข้ามาแบบตรงๆเลยสำหรับซองที่เราเอามาเปิดในรายการนะคะ นั่นก็คือซองม้าสีหมอกนะคะ ที่ให้มาเป็น เก้าเจ็ด แบบตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ไซงามนะคะ ให้มาเป็นเลขล่างนะคะ ตรงๆเหมือนกัน นั่นก็คือ ห้าเจ็ด นั่นเองจ้า
เขามาแบบมามืดนะจ๊ะสองซองนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูหวยซองเก้าซองที่เราคัดมาแจกกันวันนี้เนาะขอฝากให้แฟนๆรายการของเราเนี่ยไปกดติดตามที่เพจ Hololive กันสักหน่อยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ และโดยเฉพาะนะคะ ใครที่ชอบเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเลขเด็ด ดูดวงรายวัน รายเดือน รายสัปดาห์นะคะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสายมูเตลูนะคะ รับรองว่าถูกใจกันแน่นอนค่ะ สำหรับเพจ Holo Life นะคะ
เรียกว่ารวบรวมทุกโชคทุกลาภความมูความปังทุกอย่างเนี่ยในเพจนี้ก็คือจบครบที่เดียวเลยนะจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูฮูหวยซองกันในวันนี้นะจ๊ะย้ำกันเสมอเนาะว่ารายการหวยซองเขียนมือของเราเนี่ยเป็นเพียงรายการวางแนวทางตัวเลขให้กับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้นนะจ๊ะ
และคำที่เราจะพูดดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าบน ล่าง วิ่ง รูด โต๊ด เป็นเพียงคำศัพท์นะคะ ที่ทำให้คนดูนั้นเข้าใจง่ายขึ้นเฉยๆนะคะ รายการของเราต้องบอกเลยว่าไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ดังนั้นนะคะ จะซื้อจะเสี่ยง เน้นสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจ้า
อ่าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเปิดซองกันดีกว่านะจ๊ะว่างวดนี้เรามีเลขเด็ดๆอะไรมาฝากกันบ้างจ้า อ่ามาเริ่มกันที่ซองแรกนะจ๊ะสำหรับซองแรกประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมของเรานี้เปิดมาด้วยชุดเดียวฟันธงชี้ขาดบนหนึ่งชุดล่างหนึ่งชุดอ่าต้องบอกเลยว่าซองนี้เนี่ยเป็นที่เรียกร้องกันในกลุ่มนะจ๊ะเห็นบอกกันว่าตัวเลขเนี่ยเข้ามาบ่อยมากๆสำหรับงวดนี้นะจ๊ะเขาให้มาเป็นวิ่งบนสองนะจ๊ะชุดสองตัวเนี่ยให้มาสอง หกส่วนวิ่งล่างเนี่ยให้มาเป็นเจ็ดเนาะชุดสองตัวเนี่ยให้มาเป็นเจ็ด สามนั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะอ่ะ มาต่อกันที่ซองที่สองนะคะ มีชื่อซองว่ารวยแน่รวยจริง เออ จะจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูข้างในกันนะคะ ว่าจะให้เลขอะไรมานั่นเองจ้ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ให้วิ่งบนสองเหมือนกันนะคะ เหมือนกับซองเมื่อกี้เลย จับสองตัวออกมานะคะ ได้แก่ สองหก และ สองเก้า จ้า
ไปต่อกันที่ซองที่สามนะจ๊ะสำหรับซองที่สามของเรางวดนี้นะเป็นคิวของเพชรน้ำหนึ่งเนาะสำหรับงวดนี้นะจ๊ะให้มาเด่นห้าเนาะชุดจับสองตัวเนี่ยให้มาเป็นห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนั่นเองจ้า
อ่ะมาที่ซองที่สี่นะคะ มีชื่อว่าแรงจริงล่าง เออ แรงไม่แรงเดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีเลขไหนกันบ้างนะคะสำหรับเลขเด่นนะคะ ให้มาเป็นเด่นล่างเจ็ดนะคะ จับสองตัวได้แก่ เจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดสาม จ้า
ไปต่อแบบไม่หยุดยั้งนะจ๊ะไปกันที่ซองที่ห้าแล้วสำหรับซองนี้นะจ๊ะถล่มเจ้ามือแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่อ่าแค่ชื่อซองเนี่ยก็ปังแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเขาเนี่ยจะถล่มจริงไหมนะจ๊ะสำหรับงวดนี้นะจ๊ะให้มาเป็นเด่นบนสองเนาะจับสองตัวได้มาเป็นสี่สองแล้วก็เก้าสองจ้า
ค่ะ อ่ะ มาถึงซองที่หกกันแล้วค่ะ อาจารย์เงก มีชื่อซองว่าเก่งบนชัว เออ เก่งบนแสดงว่าอันนี้ก็ต้องให้มาเป็นเลขบนแน่นอนนะคะ แอดมินของเรานะคะ บอกมาว่ามีแฟนคลับทักมาบอกว่าซองนี้นะคะ ไม่เข้าติดกันมาเจ็ดงวดแล้ว อ้าว ไม่เข้าแล้วจะซื้อมาทำไม แอดมินของเราบอกว่า เฮ้ย อันนี้เผื่องวดนี้มันจะเข้าไง เป็นงวดที่แปด อาจจะแบบว่าเจ็ดไม่เข้า งวดที่แปดอาจจะเข้าก็ได้ หรือใครอยากเอาซองนี้ให้มาลุ้นเป็นเลขดับ จะได้ไม่ต้องตามอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะ สำหรับซองเก่งบนชัวนี้ มีให้ลุ้นนะคะ ก็คือเลขแปด จับสองตัวนะคะ ได้แก่แปดหก และก็แปดเก้า นั่นเองค่ะใครอยากได้ให้ไปเป็นเลขดับก็ได้ หรืออยากตามเผื่องวดนี้งวดที่แปดเนี้ยเข้าก็ลองดูกัน
แต่ว่าจะว่าไปนะอาจารย์งองวดนี้สำหรับหวยซองของเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาเป็นเลขเด่นบนซะส่วนใหญ่นะตั้งแต่แบบเราเปิดซองมาเนี่ย
เออ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจน่าลุ้นเหมือนกัน ถ้าใครลองหาซื้อเอ่อลอตเตอรี่ที่มันแบบมีเลขแบบนี้ก็ก็น่าจะได้อยู่ค่ะ
อ่ะอ่ะไปต่อกันที่ซองที่เจ็ดนะจ๊ะสำหรับซองที่เจ็ดนะเจ้าประจำของเราเนาะเป็นคิวของสูตรอาจารย์พันทิพย์จ้างวดนี้ให้เด่นบนมาเป็นสี่กับห้านะทุกคนจับสามตัวได้มาเป็นหนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปดแล้วก็สอง ห้า แปดจ้าส่วนเด่นล่างให้มาเป็นเก้ากับห้านะจับสองตัวได้มาเป็นเก้า สอง เก้า หก ห้า สองแล้วก็ห้า แปดจ้า
ใช่แล้วค่ะอ่ะมาที่ซองที่แปดของเรานะคะ เจ้าเก่าเจ้าประจำถ้ำใต้น้ำ อันนี้เปิดออกมานะคะ ให้เป็นเด่นเลขหกนั่นเอง จับสองตัวนะคะ ได้แก่หกสี่และหกแปดจ้า
อ่ามาปิดกันที่ซองสุดท้ายของเราประจำงวดนี้เนาะอย่างดวงเศรษฐีจ้าสำหรับดวงเศรษฐีเนี่ยงวดนี้เขาให้วิ่งล่างนะจ๊ะมาเป็นเก้าเนาะจับสองตัวได้มาเป็นเก้า สองแล้วก็เก้า หกส่วนซองเงินไหลมาเนี่ยให้มาเป็นเด่นบนแปดเนาะจับสามตัวได้มาเป็นหนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง ห้า แปดจ้างวดที่แล้วเนี่ยเงินไหลมาเนี่ยให้ตัววิ่งแล้วก็เข้าเลยทุกคนแอดมินเขาฝากบอกมา
อืมอ่ะล่ะสำหรับเก้าซองที่เราได้เตรียมมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดสรุปของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเลขไหนเข้ามาเยอะสุดและมีเลขไหนที่เด่นๆกันบ้างจ้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดสรุปของเราประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะจ๊ะสำหรับชุดสรุปงวดนี้นะจ๊ะให้มาเป็นสอง ห้าแล้วก็เก้าเนาะส่วนสองเนี่ยก็จะมีสอง เก้า สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สอง สี่นะห้าก็จะมีห้า สอง ห้า แปด ห้า สี่แล้วก็ห้า เก้าส่วนเก้าเนี่ยก็จะมีเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดแล้วก็เก้า สี่นั่นเองจ้า
อ่าใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นซองทั้งหมดนะคะที่เราได้นำมาอยู่ในชุดสรุปของเรานะคะ ที่มาเยอะๆนั่นก็คือสองนะคะสองกับเก้าและหกนะคะ แต่ทีนี้ทางเรานะคะทางอาจารย์ได้ยกเป็นหกกับเก้ามาหกกับเก้าเลขเดียวกันก็เลยอ่ะให้มันมาสรุปอยู่ในเลขตัวเดียวดีกว่า อย่าลืมนะคะ ซื้อเลขให้ซื้อตัวที่เหมือนกันด้วยนะคะสองกับห้าเลขเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดเลขเดียวกันหกกับเก้าเลขเดียวกันดังนั้น ถ้าจะซื้อหกต้องซื้อเก้าด้วยนะคะเผื่อไว้ส่วนเลขห้าที่เข้ามานะคะ เพราะว่ามีหลายซองที่ยังให้มามีเลขห้าอยู่นะคะ มาเป็นห้าอะไรอย่างนี้เยอะก็เลยอยากให้ติดห้าไว้เผื่อบางคนอาจจะชอบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปจับคู่กันดูนะคะ ว่าตรงไหนที่มันแบบเออเลขนี้สวยห้าจับคู่กับนี้เออสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะจ๊ะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยทุกงวดจ้า
แล้วก็งวดนี้นะจ๊ะโควิดเนาะกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วก็ยังไงอยากให้แฟนๆรายการของเราเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับวันนี้หมดเวลาของอาจารย์เงกแล้วก็อาจารย์งอกันแล้วพบกันได้ใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า